สวัสดีครับวันนี้เรามาต่อไอตัว GTS 1345 ให้มี line out ครับ โดยผมเพิ่ม line out ไว้ข้างๆนี้ครับ นี่ เอาให้ดูกันก่อนคลิปสั้นๆนี่ครับ ก็คือเพิ่มและเจาะ modify วงจรมันแล้วก็เอา line out ต่อตรงนี้ครับ แล้วผมก็เอา line out ของตัวนี้ ไปเข้ากับตู้ลำโพงตัวนู้นนั่น เอา line out ตัวนี้ไปเข้ากับตัวนู้น แล้วก็อีกดอกหนึ่งเหมือนกันทำเสร็จแล้วเรียบร้อยเอา line out ของตัวนี้ line out ตัวนี้มาเข้าตู้นี้ นี่ครับ ทีนี้ 2 ตู้นี้ทั้งหมด 4 ตู้นี้ มันก็เลยจะดังพร้อมกัน ดังเหมือนกันทั้ง 4 ตู้ไปเลย เดี๋ยวจะลองให้ดู แป๊บหนึ่ง เดี๋ยวหาเพลงก่อนแป๊บหนึ่งครับจะให้ดู โอเคเพลงนี้แหละ นี่ครับ ตอนนี้ก็จะดัง 4 ตู้แล้วครับ เพราะว่ามันเป็น TWS ไง เนี่ยดังนะ นี่ก็ดัง นี่ก็ดัง ตัวนี้ก็ดัง <laughs> ทีนี้มันก็จะ รั่นละครับ โอ้โอ้ ก็จะดังพร้อมกัน 4 ตัวไปเลย โอเค แค่นี้นะครับ
หน้าหนาวนอนเฝ้าเขาก่อนกระท่อมนาดอนเห็นหลังคาโดดี